สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เสร็จเลยโดนแย่งที่หนุ่มโพสต์ภาพคนนอนกางมุ้งบนสะพานลอยชิลๆเหมือนอยู่บ้าน หนุ่มอยากออกกำลังกายตอนดึก วิ่งขึ้นสะพานลอยอึ้งเจอคนนอนกางมุ้งนอนชิลๆกลางสะพานลอย บอกเสร็จเลยโดนแย่งที่ไม่เถื่อนอยู่ไม่ได้ มีรายงานว่าโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพจาก Facebook ซึ่งเป็นภาพคนนอนกางมุ้งบนสะพานลอยจนขัดขวางเส้นทางการเดินเท้าของคนอื่น ทำให้ไม่สามารถใช้สะพานลอยข้ามถนนได้ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึก บนสะพานลอยแยกบางนา คาดว่าน่าจะเป็นคนไร้บ้าน ซึ่งผู้โพสต์ระบุข้อความว่า ไม่ได้วิ่งสะพานลอยแยกบางนานาน เสร็จเลยโดนแย่งที่ แฮชแท็กไม่เถื่อนอยู่ไม่ได้ ทางด้านชาวเน็ตหลังเห็นภาพดังกล่าวต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่บางคนข้องใจถามผู้โพสต์ไปว่า แล้วแก้ปัญหายังไง เจ้าตัวเข้ามาตอบกลับว่า วิ่งขึ้นแล้วก็ลงทางเดิม แล้วก็ไปต่อ อีกทั้งผู้โพสต์ยังเคยเจอมานั่งตั้งวงกินข้าวกลางสะพานลอยด้วย อย่างไรก็ตาม หลายคนก็มองว่าไม่เหมาะสม เจ้าหน้าที่ตำรวจควรเข้ามาจัดการ เพราะสะพานลอยเป็นพื้นที่สาธารณะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ